ส่วนหนุ่มคนนี้นะคะกับเจษเจษฎ์พิพัฒน์ค่ะยังคงถูกถามถึงสาเหตุการเลิกรากับวิววรรณรทนะคะจนเจ้าตัวต้องบอกเลยว่าขอจบเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ แม้คู่ของเจษเจษฎ์พิพัฒน์กับวิววรรณรทจะออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ปิดฉากรัก 4 ปีกันไปแล้วนะคะแต่ก็ยังมีประเด็นให้ตามกันต่อค่ะเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยบอกเหตุผลว่าต้องปรับตัวอยู่ฝ่ายเดียวเลยต้องยุติรักครั้งนี้นะคะแต่ล่าสุดฝั่งของหนุ่มเจษเนี่ยก็อยากให้จบเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ไม่ว่าเขาจะตอบอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมตอบไปก็ผมก็ยืนยันว่าผมได้ตอบ ในมุมของผมแล้วก็ความจริงในส่วนของผมไปหมดแล้ว ส่วนอื่นเนี่ยผมก็บังคับไม่ได้ ก็ต่างคนก็น่าจะต่างดูแลตัวเอง move on หมายถึงว่าเป็นช่วงที่เราก็โฟกัสกับงานโฟกัสกับครอบครัวโฟกัสกับตัวเองดีกว่า แบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับ